สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่เอ่อต้องบอกว่าเปิดฉากมาได้น่าอึดอัดมาก ลองนึกภาพตามนะครับ ในออฟฟิศที่คนเยอะๆ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อหลิวฟาน เขากำลังตกเป็นเป้าสายตาของเพื่อนร่วมงานทุกคนเลย
อ๋อ ที่เป็นสายตาแบบสมเพชใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สมเพชเลย เพราะว่าเขาหาเงินค่าสินสอด สามแสนหยวนไม่ได้
อืมสามแสนหยวนนี่ก็เป็นเงินไม่น้อยเลยนะ
บรรยากาศตอนนั้นคือมันหนักมากครับ แล้วเพื่อนคนหนึ่งชื่อหลี่ยูก็พยายามจะช่วยพูด
เหมือนจะช่วยรักษาหน้าให้หน่อย
ใช่ครับ แต่ก็มีเพื่อนร่วมงานอีกคนโผล่ขึ้นมาชื่อวังเม้ง
คนนี้ตัวร้ายเลยใช่ไหมคะ
ตัวร้ายเลยครับ พูดจาเยาะเย้ยขึ้นมา สถานการณ์ก็เลยแบบแย่ลงไปอีก
แล้วคนอื่นๆก็คงเริ่มซุกซิบกันแล้วสิคะตอนนี้
ถูกต้องครับ บางคนถึงกับพูดว่าไม่น่าให้ยืมเงินเลย
โอ้โห มันเป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาลเลยนะ ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวมาก
วันนี้เราเลยจะมาตามเรื่องราวของหลิวฟานกันครับ ว่าเขาจะผ่านสถานการณ์ที่น่าอับอายนี้ไปได้ยังไง ซึ่งผมบอกเลยว่าเรื่องราวมันพลิกผันชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดแน่นอน เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่จุดเดือดเลยนะ คือตอนที่หวังเม้งตะโกนใส่หน้าหลิวฟาน
ๆ จำได้ว่าคำพูดแรงมากเลย
แรงมากครับ เขาพูดว่าเขาเก็บรองเท้าให้ฉันด้วยซ้ำและยังจะหาภรรยาอีกเหรอ พวกคุณไม่มีเงินเหลือแล้วใช่ไหม
โห คำว่าเก็บรองเท้าให้ฉันนี่มัน มันไม่ใช่แค่ดูถูกเรื่องเงินแล้วนะคะ มันคือการกดศักดิ์ศรีกันให้จมดินเลย เป็นการประกาศลำดับชั้นอำนาจในที่ทำงานแบบชัดๆ
ใช่เลยครับ
แล้วคำพูดแบบนี้มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะ คือคนที่เคยให้หลิวยืมเงินก็คงเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ ฉันตัดสินใจผิดหรือเปล่า ไปช่วยคนสถานะต่ำกว่าแบบนี้
ใช่ครับ มันเป็นจิตวิทยากลุ่มที่น่ากลัวมาก แต่ปฏิกิริยาของหลิวฟานี่สิครับ ที่น่าสนใจมาก
เขาทำยังไงคะ โกรธเลยหรือเปล่า
ไม่เลยครับ เขาไม่ได้โกรธ ไม่ได้ฟูมไฟอะไรเลย เขามองหวังเม้งนิ่ง ๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ ๆ แต่เอ่อหนักแน่นมากว่า อย่าประมาทคนอื่น
อืม ความนิ่งแบบนี้เนี่ยมันตีความได้สองอย่างเลยนะ คือไม่ยอมแพ้ ก็คือมั่นใจมากว่าตัวเองมีไพ่เหนือกว่าซ่อนอยู่
แล้วเขาก็หันไปหาเพื่อนสนิทเขา หลิวยู และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการพลิกเกม อยู่ๆหลิวฟานก็ขอดูหมายเลขบัญชีธนาคารของหลิวยู
อ้าว ทุกคนก็งงสิคะ คนที่ไม่มีเงินจ่ายค่าสินสอดจะเอาเลขบัญชีไปทำอะไร
งงกันทั้งห้องเลยครับ แต่หลิวยูก็ยอมบอกนะ แล้วฉากหลังจากนั้นคือเหมือนในหนังเลย สาม วินาทีครับ สาม วินาทีหลังจากบอกเลขบัญชีไป โทรศัพท์ของหลิวยูก็สั่น
เงินเข้าเหรอคะ
ครับพอหยิบขึ้นมาดูเท่านั้นแหละ มือของหลิวยูสั่นจนแทบจะถือโทรศัพท์ไม่อยู่เลย
ยอดเงินเท่าไหร่คะ
หนึ่งล้านหยวนครับ บนหน้าจอขึ้นเลขหนึ่งแล้วก็ศูนย์อีก หก ตัว
โอ้โหหนึ่งล้าน จากคนที่หาเงินสามแสนไม่ได้ บรรยากาศในห้องตอนนั้นต้องเปลี่ยนไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแน่
เปลี่ยนไปหมดเลยครับ โครงสร้างอำนาจในห้องนั้น เหมือนถูกทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ในพริบตาเดียว
ๆ จากคนที่ถูกดูถูกกลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดทันทีเลย
เขาประกาศกร้าวเลยครับ บอกว่าพวกคุณแบ่งเงินหนึ่งล้านนี้กันอย่างเท่าเทียมนะ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่มาร่วมงานแต่งงานของผม
ว้าว แจกเงินหนึ่งล้านให้ทุกคนในห้องนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วคำพูดของเพื่อนร่วมงานก็เปลี่ยนไปทันที
จากที่ซุบซิบนินทากันอยู่
กลายเป็นเสียงชื่นชมเลยครับ คุณฟาน คุณใจกว้างเกินไปแล้ว บางคนก็พูดว่า นี่ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
นี่คือตัวอย่างที่ชัดมากของสิ่งที่เรียกว่าความภักดีแบบมีเงื่อนไขเลยนะ คือความภักดีของคนในห้องไม่ได้มาจากมิตรภาพอะไรเลย แต่อยู่ที่ว่าใครให้ผลประโยชน์ได้มากกว่า
พอหลิวฟานให้เงินก้อนโต ทุกคนก็ย้ายข้างกันหมดเลย
เป็นนกลไกการเอาตัวรอดทางสังคมที่ก็น่าสนใจแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ เขายังโอนเงินให้ลียูเพิ่มอีก ห้าหมื่น หยวน
โอนเพิ่มอีกทำไมคะ
เขาบอกให้ลียูเอาไปใช้หนี้ไฟแนนซ์
โอ้โห แสดงว่าเขารู้ปัญหาของเพื่อนสนิทแล้วก็ใส่ใจจริง ๆ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่การอวดรวยไปวันๆ
การกระทำแบบนี้ยิ่งทำให้ความภักดีที่เขาเพิ่งซื้อมา มันดูหนักแน่นขึ้นไปอีกนะ เหมือนเป็นการบอกว่าเขาเป็นผู้นำที่ดูแลลูกน้องด้วย
แน่นอนครับว่ามีคนเดียวที่รับเรื่องนี้ไม่ได้
หวังเม้งสินะคะ
ใช่เลยครับ หวังเหม็งนี่คืออิจฉาและก็สับสนมาก ตะโกนถามหลิวฟานว่า นี่คือเงินหนึ่งล้านสำหรับค่าสินสอดของนายใช่ไหม
เขายังพยายามจะดึงหลิวฟานกลับมาอยู่ในกรอบเดิมๆ คือเป็นแค่คนจนที่บังเอิญมีเงิน
แต่หลิวฟานไม่ปล่อยให้เขาได้พูดอะไรมากไปกว่านั้นครับ เขาเดินเข้าไปแล้วก็ชกท้องหวังเม้งอย่างจังเลย
ใช้ความรุนแรงเลยเหรอคะ
ครับ หวังเม้งนี่ตัวงอเลย แล้วก็ขู่จะไปฟ้องผู้อำนวยการ
น่าคิดนะคะว่าทำไมเขาถึงยังต้องใช้ความรุนแรง ทั้งที่ใช้เงินควบคุมสถานการณ์ได้หมดแล้ว
นั่นสิครับ คุณคิดว่ายังไงครับ
คิดว่าเงินมันซื้อสถานะคืนมาได้ก็จริง แต่มันไม่ได้ช่วยลบล้างความอัปยศที่เขารู้สึกเป็นส่วนตัว การชกครั้งนั้นมันเลยเหมือนการทวงคืนศักดิ์ศรีในระดับกายภาพมากกว่าค่ะ เป็นการปิดฉากการล้างแค้นให้สมบูรณ์
เข้าใจเลยครับ แล้วบททดสอบสุดท้ายก็มาถึง หลิวฟานมองไปรอบๆห้องเลย แล้วถามด้วยน้ำเสียงเย็นชามากๆ ถามว่า ใครเห็นบ้าง
อืม หืม นี่คือช่วงเวลาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเงินหนึ่งล้านที่หว่านไปแล้วสินะ
ใช่เลยครับ แล้วการตอบสนองของทุกคนคือ พร้อมเพรียงกันมาก ลียูเป็นคนแรกเลย ที่ส่ายหัว แล้วบอกว่า ผมไม่เห็น
แล้วคนอื่นๆก็ตามกันหมดเลยใช่ไหม
ตามกันหมดครับ ฉันก็ไม่เห็น บางคนแกล้งก้มหน้าทำงานเลย
โอ้โห อำนาจของเงินมันเปลี่ยนความจริงได้ขนาดนี้เลยนะ คือทำให้คนมองไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า แล้วก็สร้างความจริงชุดใหม่ขึ้นมาแทน
ใช่ครับ หวังเม้งถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวอย่างสมบูรณ์เลย สุดท้ายหลิวฟานก็พูดกับหวังเม้งว่า ตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทนี้แล้ว
เป็นการตัดขาดเลย
ครับ ท่านนายพูดจาเหลวไหล มันจะเป็นผลเสียกับตัวนายเอง แล้วเขาก็เดินจากไปเลย ทิ้งให้หวังเม้งยืนงงอยู่ตรงนั้น
แล้วเรื่องก็เหมือนจะจบลงด้วยดีหรือเปล่าคะ
เหมือนจะจบครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะสิ่งที่เขาทำต่อไปมันแปลกยิ่งกว่าการแจกเงินหนึ่งล้านซะอีก พอหลิวฟานเดินออกจากบริษัทเขาก็รู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยนะ แต่แล้วเขาก็หยิบของสิ่งหนึ่งขึ้นมา
อะไรเหรอคะ
มันถูกเรียกว่าถุงผ้าสมบัติครับ แล้วเขาก็เริ่มภารกิจใหม่ของเขาทันที คือการเดินเก็บขยะตามท้องถนน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เก็บขยะเหรอคะ
ครับ เก็บขยะ
ชายที่เพิ่งแจกเงินหนึ่งล้านหยวนไปเนี่ยนะ มาเดินเก็บขยะ
ใช่ครับ ความขัดแย้งตรงนี้มันมันทรงพลังมาก
มันทำให้เราต้องตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เพิ่งเห็นมาเลยนะ ว่าเงินล้านนั้นมาจากไหน แล้วทำไมคนรวยขนาดนั้นถึงมาเก็บขยะ แล้วถุงผ้าสมบัตินั่นมันคืออะไรกันแน่
มันคืออะไรกันแน่
ในทางวรรณกรรม เราเรียกของแบบนี้ว่าแมกกัฟฟินค่ะ
แมกกาฟิน มันคืออะไรเหรอครับ
มันคือวัตถุในเรื่องที่เคลือบเคลืองเรื่องราวไปข้างหน้าค่ะ เป็นตัวสร้างปริศนาให้เราอยากติดตามต่อ ว่าความลับเบื้องหลังความมั่งคั่งของหลิวฟาน กับการเก็บขยะเนี่ย มันเกี่ยวกันได้ยังไง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องก็จบลงด้วยภาพที่ เอ่อ น่าขันนิด ๆ นะครับ คือหลิวฟานกำลังหงุดหงิดที่ถนนมันสะอาดเกินไป ไม่มีขยะให้เก็บ
อ้าวซะงั้น
ครับ แต่แล้วสายตาเขาก็ไปเห็นเด็กคนหนึ่งทิ้งขยะลงบนพื้นพอดี
แล้วเขาก็
เขามองขยะชิ้นนั้นด้วยสายตาที่มีความหวังอย่างประหลาดเลยครับ แล้วเรื่องก็ตัดจบตรงนั้น ถ้าให้สรุปการสำรวจเรื่องราวของเราในวันนี้ มันคือการเดินทางจากชายที่ถูกสังคมดูถูกเหยียดหยาม
ค่ะ
ไปสู่การใช้เงินตราเพื่อพลิกโครงสร้างอำนาจทั้งหมด
แล้วก็จบลงด้วยการเริ่มต้นภารกิจใหม่ที่เต็มไปด้วยปริศนา
ซึ่งมันดูขัดแย้งกับทุกอย่างที่เราเพิ่งได้เห็นมาเลย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจมากๆ ไว้ให้เราคิดต่อ ว่าจริง ๆ แล้วคุณค่าที่ยั่งยืนมันอยู่ที่ไหนกันแน่
อืม
มันอยู่ในเงินหนึ่งล้านหยวนที่ซื้อความภักดีได้ในชั่วข้ามคืน หรือว่ามันซ่อนอยู่ในถุงผ้าสมบัติ ที่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่คนอื่นทิ้งขว้างให้กลายเป็นความมั่งคั่งได้
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
เรื่องนี้อาจจะกำลังบอกเราก็ได้นะคะว่า บางทีขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะไม่ได้อยู่ในธนาคาร แต่อาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิดถึงเลยก็เป็นได้ค่ะ